เขาคือกองกลางทรงพลังฉายาว่าซูเปอร์แมนและใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดคนหนึ่ง เขาเป็นนักฟุตบอลผู้กวาดแทบทุกรางวัลในฐานะการเป็นทีม ทั้งแชมป์ยุโรปและแชมป์โลก นอกจากนี้ยังเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในรางวัลส่วนตัวด้วย ทั้งรางวัลบัลลงดอร์และรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่า มาเทอุสกวาดมาหมดแล้วครับ นี่คือเรื่องราวของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งครับที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานลิเบโรและ มีความเป็นมิสเตอร์สมบูรณ์แบบมากที่สุด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ วันนี้ย้อนรอยตำนานกันหน่อยครับ ถ้าพูดถึงทีมชาติเยอรมนีนะฮะ เอายุคสักประมาณ 90 ปลาย 80 ต่อ 90 ก็ได้ครับ กัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมีชื่อว่าโลธาร์ มัทเธอุสครับ เขาคือกองกลางทรงพลังฉายาว่าซูเปอร์แมนและใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดคนหนึ่ง และในช่วงท้ายก็มาต่อเติมตำนานของตัวเองด้วยตำแหน่งลิเบโร่ครับ นี่คือเรื่องราวของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งครับที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานลิเบโร่และ มีความเป็นมิสเตอร์สมบูรณ์แบบมากที่สุด โลธ่าร์ มัทเธอุส ลืมตาดูโลกเมื่อปี 1961 ครับ ซึ่งสถานการณ์ณตอนนั้นของเยอรมันก็คือถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งครับ หลังจากที่พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2มา สหภาพโซเวียตดูแลฝั่งตะวันออกสหรัฐอเมริกาดูแลฝั่งตะวันตก ว่ากันว่าด้วยความที่เป็น ผู้แพ้สงครามครับ และต้องมีรายจ่ายกับค่าปฏิกรรมสงครามโลกมากมาย แน่นอนครับความแตกต่างระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเห็นภาพชัดเจนครับ ฝั่งตะวันตกนั้นเจริญมากกว่า มีโอกาสมีช่องทางในการเติบโตมากกว่า แต่ในฐานะการเป็นผู้แพ้สงครามครับ และก็ต้องมีรายจ่ายนั่นก็คือค่าปฏิกรรมสงครามโลกมันเลยทำให้ประชาชนชาวดอยช์ต้องพยายามมากขึ้นอีกหลายเท่า เพื่อจะผลักดันตัวเองให้กลับมาเป็นมหาอำนาจอีกครั้งหนึ่ง และ อุปนิสัยตรงนี้นะครับ ความอดทนการต่อสู้ไม่ยอมแพ้ มันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัย รวมไปถึงในวงการการเป็นนักฟุตบอลของโลธ่าร์ มัทเธอุสด้วยครับ มัทเธอุสเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับความกระหายอยากอยู่ตลอดเวลาครับ ความหมายของชีวิตไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ มีลมหายใจอยู่ แต่มันคือการดิ้นรนการต่อสู้เอาตัวรอด และก้าวไปข้างหน้าเพื่อพิชิตความสำเร็จให้ได้ เห็นภาพเลยครับว่าเด็กคนนี้เติบโตมาด้วยความมุ่งมั่นมากขนาดไหน เส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของเขานะครับ เริ่มต้นกับสโมสรท้องถิ่นที่ชื่อว่า h e r z o g e n o r u s h ครับ และเริ่มต้นด้วยการเป็นกองหน้านะครับ ยืนกองหน้าแล้วโอ้โห ยิงประตูถล่มทลาย เขาเล่นชุด U14 ปีตั้งแต่อายุ 10 ขวบ แบกอายุ 4 ปีครับ และกลายเป็นตัวหลักของทีมถึงอายุ 17 ปีครับ ความเก่งกาจความโดดเด่นนั้นไปเข้าตา หลากหลายสโมสรครับจนกระทั่งปี 1979 บรูเซียมิเชนกัดบัก ติดต่อเข้ามา และเขาก็ย้ายไปร่วมทีมด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปี ย่างก้าวของเขาชัดเจนมากขึ้น และความฝันก็ค่อยๆเติบโตขึ้น จากที่เคยหวังว่าขอได้เล่นในลีกสูงสุดก็พอ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเขาอยากจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดของโลก มานุสบอกว่าความฝันของเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ ตอนเด็กอยากจะเป็นแค่นักฟุตบอลอาชีพ ตอนวัยรุ่นก็อยากจะติดทีมชาติเยอรมัน และตอนที่ผมอายุ 18 ปี ผมฝันถึงการเป็นนักเตะระดับโลก และผมก็ลงมือทำมัน ง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ซึ่งจุดเปลี่ยนกับการอยู่กับมิเชลกัดบัก ถือว่าทำให้ชีวิตการเป็นนักฟุตบอลของเขานั้นก้าวกระโดดขึ้นไปเลยครับ โค้ชในทีมชุดนั้นก็คืออูโดลัตเทคครับ นี่คือระดับปรมาจารย์ของวงการฟุตบอลเยอรมันเลยครับ และเป็นคนที่มองเห็นศักยภาพในตัวของมาเทอุสมากกว่า คนอื่นที่เคยเห็นมา จากการเริ่มต้นสมัยเด็กเป็นกองหน้าคอยถล่มประตูนะครับ แต่ด้วยคุณสมบัติที่มีไม่ว่าจะเป็นทรงพลังมีความกระหายอยากมีไหวพริบ มีเทคนิค เล่นได้ทั้งสองเท้า อุโดลัตเทคมองว่ามาเทอุสจะมีประโยชน์มากกว่าแค่ยืนค้ำเป็นกองหน้า แต่ถ้าถอยเขาลงมายืนเป็นตัวอ่านเกม ยืนเป็นตัวจอมทัพอยู่ตรงกลาง นั่นแหละครับประโยชน์สูงสุด และบทบาทการเป็นกองกลางของเขาก็เริ่มต้นนับแต่วันนั้น ก่อนที่จะ ก้าวมาถึงตำแหน่งลิเบโรในอนาคตลิเบโรคืออะไรตำแหน่งลิเบโรแปลกันตรงคำศัพท์ซึ่งเป็นภาษาอิตาลีคืออิสระครับตำแหน่งการยืนก็คือยืนเป็นกองหลังตัวสุดท้ายหรือตัวรับอิสระนั่นเองบทบาทก็คือการเป็นหัวใจในเกมรับในยามที่ทีมไม่มีบอลครับ แต่หลังจากที่ครอบครองบอลได้จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกลิเบโรคนนี้แหละครับจะสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้ด้วยตัวเองซึ่งมาเทอุสมีคุณสมบัติตรงนั้นครบถ้วนครับเขาอยู่กับมิเชลกัดบัก5ปีครับ200นัดยิงไป51ประตูแม้ว่าจะไม่มีเกียรติยศหรือแชมป์ใดๆติดมือครับแต่ว่าความโดดเด่นระดับบุคคลถือว่าแจ้งเกิดอย่างชัดเจนครับมาดูสเผยต่อนะครับบอกว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยผมไม่ใช่เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงสุดครับแต่ผมเป็นคนที่ต้องการความสำเร็จมากที่สุดไม่เคยยอมแพ้ ทำงานหนักเสมอ แม้เพิ่งจะผ่านการซ้อมไปหมาดๆก็ยังมีความอยากที่จะลงซ้อมต่อเนื่องและรู้ตัวอยู่เสมอว่าผมอยากจะเป็นคนที่ ไปให้ได้ไกลที่สุดในรุ่นไอ้ความกระหายตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาเดินออกจากมิเชนกลัดบัคเพื่อไปอยู่กับไบเอิร์นมิวนิก คำพูดสั้นๆก็คือย้ายเพื่ออยากเป็นแชมป์ครับ และหลังจากนั้นเกียรติยศก็มาอย่างที่เขาคาดหวังไว้ เขาพาไบเอิร์นเป็นแชมป์บุนเดสลีกา3สมัยติดต่อกันครับ 1985 1986 1987 หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานในปี 1988 ก่อนที่จะพีคสุดก็คือปี 1990 ด้วยการพาทัพอินซิเล็กคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จนอกเหนือไปมากกว่านั้นเขายังได้รับตำแหน่งบัลลงดอร์ด้วยครับ นั่นคือนักเตะที่ดีที่สุด ในขวบปีนั้น นี่คือเส้นทาง ของยอดนักเตะคนหนึ่งที่เติบโตมาด้วยความมุ่งมั่นและความชัดเจนของตัวเองตั้งแต่เด็กๆมีความกระหายอยาก พยายามผลักดันตัวเองขึ้นมาสู่จุดสูงสุดจากกองกลางจากมิดฟิลด์ไดนาโมก็ค่อยๆถอยไปเล่นในตำแหน่งลิเบโร่นั่นคือเป็นตัวรับอิสระ ที่มีส่วนร่วมในเกมรุกได้ด้วย ในจังหวะที่เหมาะสมภาพชัดก็คือฟุตบอลโลกปี 1998 ครับที่เขายืนเป็นลิเบโร่อย่างไรก็ตามครับมันก็ยังมีความสำเร็จอีกหนึ่งชิ้นที่มัทธิอุสยังไม่เคยได้นั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใกล้เคียงที่สุดก็คือปี 1999 มหัศจรรย์ที่คัมป์นูนั่นแหละครับที่แมนยูไนเต็ดแซงหน้าไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ได้สำเร็จมีคนถามว่าอย่างนี้มันจะลดทอนคำว่าสมบูรณ์แบบไปมากน้อยขนาดไหนมัทธิอุสบอกว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วชนะได้ทุกอย่างครับแต่ผมก็พอใจกับมันที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองผมเล่นฟุตบอลในระดับสูง 22 ปีช่วงเวลาอันยาวนานนั้นได้ถ้วยแชมป์มากมาย ผมไม่ปฏิเสธหรอกนะครับว่าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกจะทำให้อาชีพของผมนั้นสมบูรณ์แบบได้ แต่เท่านี้มันก็มากพอแล้วครับ และผมก็ภาคภูมิใจกับมัน ท้ายที่สุดแล้วโลธาร์ มัทเธอุสได้ทำในสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้เช่นกันครับความสำเร็จมากมายที่มันเป็นรูปธรรมเกิดขึ้น เขาเป็นนักฟุตบอลผู้กวาดแทบทุกรางวัลในฐานะ การเป็นทีม ทั้งแชมป์ยุโรปและแชมป์โลก นอกจากนี้ยังเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในรางวัลส่วนตัวด้วยทั้งรางวัลบัลลงดอร์และรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่า มาเทอุสกวาดมาหมดแล้วครับและที่สำคัญ บทบาทที่เขา ทิ้งไว้ให้กับวงการฟุตบอลก็คือตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยแหละครับถึงตรงนี้ วิวัฒนาการของฟุตบอลไปไกลมากแล้วครับน้อยทีมมากที่จะใช้ในระบบ มีลิเบโร่ห้อยท้าย ในแผงหลัง อย่างมากสุดก็เป็น3เซนเตอร์ฮาฟที่ยืนอยู่ในระนาบเดียวกัน และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการต่อสู้บนเส้นทางสายอาชีพ ที่มาแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่ต้องซับซ้อนเกิดมาในสภาวะกับประเทศที่จะพยายามผลักดันกลับไปสู่มหาอำนาจ ส่งผลให้ตัวเขานั้นกลายเป็นนักสู้โดยปริยายครับ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นก้าวถึงจุดสูงสุด พร้อมกับตำแหน่งที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว นั่นก็คือลิเบโร นี่แหละครับชีวิตของซูเปอร์แมนโลธ่าร์ มัทเธอุสครับ เอามาเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลอินซีเล็กเลยนะครับ เชื่อว่านี่คือ ฮีโร่และก็ขวัญใจของใครหลายๆคน คิดเห็นไงบ้างกับคอนเทนต์นี้ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ฝากช่องทางของเราเหมือนเช่นเคยครับ ทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะฮะ รวมถึงช่องทางในพอดแคสต์ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast